ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 23 มกราคม 2567 ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ โปเชตติโน่ผู้จัดการทีมเชลซี เผยความพร้อมของทีมยังไม่สามารถใช้งานคริสโตเฟอร์ เอ็นกูกูในเกมสำคัญรับมือมิดเดิลโบรเชลซีกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศนัด 2 ที่จะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของมิดเดิลโบรทีมจากแชมเปี้ยนชิพวันอังคารนี้ โปเชตติโน่พูดถึงสภาพร่างกายของเอ็นกูกู ว่าน่าเสียดายแต่เขายังคงอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย และเราหวังว่าเขาจะสามารถช่วยทีมได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาประสบปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่บริเวณสะโพก และกำลังฟื้นตัว มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ก็ถ่วงเวลาที่จะกลับมาพร้อมช่วยทีมออกไปอีก สำหรับเอ็นกุนกู ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมนับตั้งแต่ชัยชนะที่ลูตันทาวน์ช่วงปลายเดือนธันวาปีที่แล้ว และเป็นหนึ่งใน 9 นักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นกับมิดเดิลโบรได้ ขอให้เอ็นกูกูหายกลับมาลงสนามได้ไวๆนะคะ